เทศบาลเมืองมหาสารคามให้การต้อนรับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์และคณะนะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะเพื่อหารือการศึกษารูปแบบการจัดการวงจรขยะชุมชนแบบครอบคลุมโดยใช้แนวคิดการพึ่งพากันของระบบนิเวศเมืองเพื่อนำไปสู่การจัดการขยะที่ยั่งยืนค่ะ นายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามค่ะพร้อมด้วยนายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลนางสาวกาญจนากาญจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะให้การต้อนรับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์และคณะมหาวิทยาลัยมหาสารคามเพื่อที่จะเข้าหารือการศึกษารูปแบบการจัดการวงจรขยะชุมชนแบบครอบคลุมโดยใช้แนวคิดการพึ่งพากันของระบบนิเวศเมืองเพื่อนำไปสู่การจัดการขยะที่ยั่งยืนค่ะโดยการหารือในครั้งนี้นะคะเนื่องจากนางสาวเพชรลดาเพชรภักดีผู้ช่วยศาสตราจารย์สังกัดคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์และคณะได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยฝ่ายสวัสดิภาพสาธารณะภายใต้หัวข้อการศึกษารูปแบบการจัดการวงจรขยะชุมชนแบบครอบคลุมโดยใช้แนวคิดการพึ่งพากันของระบบนิเวศเมืองเพื่อนำไปสู่การจัดการขยะที่ยั่งยืนค่ะกรณีศึกษาเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะเพื่อสรุปการดำเนินงานที่ผ่านมาและรายงานการดำเนินงานขั้นต่อไปโอกาสนี้นายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ให้การต้อนรับทั้งนี้การคัดแยกขยะภายใต้โครงการศึกษารูปแบบการจัดการวงจรขยะชุมชนแบบครอบคลุมโดยใช้แนวคิดการพึ่งพากันของระบบนิเวศเมืองเพื่อนำไปสู่การจัดการขยะที่ยั่งยืนกรณีศึกษาเทศบาลเมืองมหาสารคามสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ได้ให้ทุนการสนับสนุนโครงการวิจัยนี้ได้สนับสนุนและก็ผลักดันนักวิจัยจากทั่วประเทศให้ทำงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ในระดับท้องถิ่นตามหลักเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งค่ะเนื่องจากตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 รัฐบาลได้แบนการใช้ถุงพลาสติกนะคะเพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่คาดว่าจะช่วยสร้างความพร้อมให้กับประชาชนในท้องถิ่นในการเปลี่ยนแปลงเรื่องการใช้พลาสติกเป็นอย่างดีค่ะ